จะดึงเหงือกปลาแล้วนะครับน้องซานี่ของเราซานี่ครับผลงาน
ค่ะผลงานก็อัลบั้ม The Winner ค่ะเพลงแฟร์ค่ะ
ครับ
ได้เปิดหรือยังคะ
อ่า
โอ้โหเปิดแล้ว
เป็นไง
อ๋อ
แฟแฟ
ค่ะ
แฟแฟแฟ
โทษครับเพลง
ได้แล้ว
เดี๋ยว
ของใครครับอันนั้นเพลงของใคร
เดี๋ยว
เฮ้ยสัญญา
เอาไปเคลียร์เลยเอาไปเคลียร์ก่อน
สัญญาเปิดแล้วจริง
เปิดแล้วนะคะ
ไม่เชื่อลองคลิกดู manfm.com เช็คได้
เข้าตัวเองอยู่ดี
ยิงจากกรุงเทพไปเชียงใหม่สดทุกที่นะครับผม
ค่ะ เป็นเพลงประกอบถุงยางแฟร์
เล่นเองเลยทีเดียว
นะ
นะฮะผมกลัวเหลือเกินว่าต่อไปจะมีเจลหล่อลื่นด้วย นะครับเมื่อคอนดอมมาแล้วก็ต้องมีสิ่งที่ควบคู่กันไป
เออ
นะฮะแล้วก็อย่าง
ค่ะนอกจากนั้นก็มีรายการ Buddy VJ ทาง True Vision ช่อง 65ค่ะ
เป็นไงเป็นไงเยอะโอ้โห
สุดยอดงานเยอะ
ค่ะ แล้วก็ยังมีรายการ Buddy VJ ช่อง True Vision 65
เฮ้ย
เป็นไงเป็นไง
อันนี้ทำไมเครื่องมันอัดซ้ำครับผมนะฮะเรียกว่างานดกมาก
เทปติดมา
งานดกมาก
งานดกปกคลุมมากแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ได้เห็นซานิเป็นตัวแทนของเมืองไทยไปร้องเพลงนะครับสำหรับโอลิมปิกนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
มาเล่นอะไรครับ
บอลโลก
วันโลก
คิดว่าไม่ใครแน่นะครับก็ได้
โอ้โห
ค่ะ
ไปร้องกับเอมิเนมด้วย
เอคอน
ครับ
โอ้ยเดี๋ยวจะมี
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเราว่าพวกเรา6 คนต้องมีงานเพิ่มพิเศษแล้วล่ะ
ยังไง
กระทืบดีเจแล้ว
เฮ้ย อย่ามาหมิ่น อย่ามาหมิ่นซานิต้องบอก
ผมเป็นคน
ค่ะ
เลยมีบางคนทักพี่นะว่าเหมือนน้องต้น V13 แล้วก็บางคนบอกว่าเฮ้ย
F7 เหรอพี่ F7 เหรอ
เขาบอกเฮ้ยทำไมน้ำแข็งตัดผมวะ ก็ไม่เหมือนแสดงว่าเหมือน
ผมว่าหน้าเหมือนคนที่ผมประกาศเข้ามากกว่านะ
เฮ้ย
เอาไปจบ
เฮ้ยจบก่อนเดี๋ยว
เอาไปจบไปแล้วเอา
น้องเบลน้อง
อ๋อ
วันนี้ผมก็เสียใจนะครับกับสิ่งที่ผมทำไว้
จบ
ไม่โดนฟัน
ไม่โดนฟันเลยนะครับอ่ะพาสนิมาถึง The Winner F7 บ้าง
ค่ะ
อาจารย์
ไม่ใช่ เด็กกุ๊ก
อาจารย์ครับเดี๋ยวอาจารย์จะเริ่ม
เดี๋ย วงานผมเล่นหมดเลย
โอ้โหเยอะนะ
ผมมี
นะครับเรียกว่าเข้าแถวนะทีละคนนะวิทย์ต่อครับ
อะไรครับพี่
งานอะไร เขาบอกมีงาน
อะไรผมพูดพี่เหรอเมื่อกี้
ใช้กำลัง
นะครับ
ไม่สิ้นปีนี้มีคอนเสิร์ตอีกรอบนึง
คอนเสิร์ต
แล้วก็มี musical ด้วย
สุดยอดอ่ะละครเวที
เป็นไง ใช่ครับ
นะฮะจองบัตรยังครับ
ยังไม่ได้เริ่มทำเลย
ต้องบอกเฮ้ยพี่รู้โปรเจกต์แล้ววิทย์จะมีละครเวทีนะครับต้องบอกว่าต้องรีบจองนะครับบัตร200 150แล้วก็100 บาทมีจำนวนเพียงราคาละ3ใบเท่านั้น
จะบ้าไม่ได้งานวัด
เยอะไปไหมเอาสัก 5 คน
พี่ วิทย์แกก็อยู่เฉยๆบ้างไปแย่เขาอีก
ไม่อันนี้จริงจริงๆ
ฮะ
musical จริง
เขามีจริงเขามีจริง
กับเพื่อนๆไหมกับเพื่อนๆไหม
ผมคนเดียว
โอ้ยกะ
จริงๆครับ
เออ
แจ้งเกิดเต็มตัวว่างั้น
ใช่
นะครับแล้วคิดว่าจะซื้อไหม ที่ไหนสถานที่เล็งไว้ยัง
ที่เดียวครับเฉลิมกรุงครับที่เดิม
เฉลิมกรุงถ้าไม่ทันจริงก็อาจจะไปเช่าโรงเรียนนะครับเป็นห้องเรียน
พอแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราจะต้องบอกว่าทุกท่านนะจะร่วมกันทำอาหารกล่องใช่ไหมอาจารย์ ที่เรียกว่าเป็นโตะ
แต่ไม่ทำกับพี่นะ
อันนี้พิซซ่านะฮะเดี๋ยวก่อนที่จะให้น้องๆ4คนลงไปก่อนนะฮะแล้วก็2คนคือวิทย์กับตุ้ยอยู่กับเรา คือทั้ง4คนเนี่ยจะไปคอยแบบเป็น spy เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการมอบ certificate
ไม่ผมอยากเนี้ย
อะไรนะ
เฮ้ยอ๋อ แลกงานกันป่ะ ไม่ใช่คือเดี๋ยวจะมี spy ทุกคนจะเป็น spy ดู เมาโอได้ด้วยนะฮะจะไปสอดส่องดูแลว่าเฮ้ยใครที่ทำแบบเข้าตาหรือว่าจัดดีใช่ไหมอาจารย์เราจะมีการมอบ certificate
อะไรนะพี่
เดี๋ยวผมจะทำให้เข้าตาอาจารย์ก่อนเลย เอาดิไม่เข้าตาอาจารย์ให้มันรู้กันไป
เข้าตานี่หมายถึงถูกใจ
อ๋อโอเคครับผมครับผมโทษทีโทษที
ก็มีคือพูดง่ายๆถ้ามีช่องว่างก็จะมีบรรทัดเสียบเข้ามาทันที อย่างตุ้ยนะครับผมก็เรียกว่าถ้าใครเข้าตา AF ทั้ง 6 รุ่นเดี๋ยวจะมีการมอบ certificate
อะไรนะพี่ ขออีกทีได้ไหม
certificate
โอเค
นะครับแบบถ้าเป็นจะเรียกประกาศนียบัตร
ครับ
นะครับก็จะมอบกันในเรือนะครับซึ่งวันนี้เรามีเรือยาว7ลำ
เหนื่อยร้อนจะบ้านะ
ไม่ได้ อ๋ออันนี้เรือดีแกนโพโอเค บางท่านเตรียมพายมาเองนะครับ เพราะว่าวันนี้เรามีกะลาสีเรือคอยขับเคลื่อนให้ไม่ต้องเตรียมพายมานะฮะแต่ว่าตอนนี้เราจะต้องส่ง4สมาชิกจาก
ฮะ
AF ลงไปประดับประดาด้านล่างก่อนนะฮะขอบคุณซานี้ขอบคุณออฟขอบคุณ Natthew แล้วก็ขอบคุณนัทครับขอบคุณครับ
รายการนี้ของอาจารย์ป่ะครับ
ในการของเรือของอาจารย์
อ๋อของอาจารย์
นะครับผมยี่ห้อมียี่ห้อไหม
โอ้ถ้า
ถ้ามียี่ห้อก็ตกไป
ไม่ถามจะตบแล้วเมื่อกี้
อ่ะ